สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ คืบหน้าการเช็คสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ข่าวประกันสังคมแจ้งนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการประมวลผลและดึงข้อมูล จากหน่วยบริการต่างๆนะคะ เช่น ตู้บุญเติมหรือว่า Shopee นะคะ ทำให้สถานะการเยียวยาจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบห้า กันยานี้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ หมั่นเช็คสถานะของตนเองดูนะคะ เพราะตอนนี้จากการเช็คสถานะแล้ว จากวันที่ เจ็ด ได้สิทธิ์ เป็นวันที่ แปด ไม่ได้สิทธิ์ หรือจากวันที่ เจ็ด ไม่ได้สิทธิ์ วันที่ แปด ได้สิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นเช็คสถานะกันนะคะ หากไม่ได้สิทธิ์ก็สามารถยื่นทบทวนได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ หากมีการเคาะวันโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถเช็ควันโอนเงินของแต่ละท่านได้ในหน้าเช็คสิทธิ์เลยนะคะ และก็คาดว่าจะโอนภายในเดือนกันยานี้ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ การเช็คสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อยู่ระหว่างการประมวลผลนะคะ อัปเดตสถานะผู้ได้สิทธิ์ทุกวันจนถึง สิบห้า กันยานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นเช็คสถานะกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ